สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่างโต้งนะครับจากร้าน เอ็ม ที Solar Cell จังหวัดเลย วันนี้ก็พามาดูอ่าอินเวอร์เตอร์นะครับตัวยี่ห้อ LuxPOWER นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ของ แอล วี Topsun นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ตัวนี้ ห้า กิโลวัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ เอ็ม พี พี ที สอง string นะครับ string ละ สามพันสองร้อย วัตต์นะครับตัวนี้เคยรีวิวการตั้งค่าไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ วันนี้ก็พามาชมอีกหนึ่งรอบนะครับ แต่จะไม่ได้สอนการตั้งค่านะครับ ตัวนี้พามาชมว่ามันสื่อสารกันยังไงระหว่างอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่นะครับ ที่มีจุดพอร์ต แคน ให้เสียบแบบนี้นะครับ เสียบผ่าน สายแลนนะครับ มีพอร์ต แคน ให้ระหว่างอินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นพอร์ต แคน นะครับ พอร์ต แคน ของอินเวอร์เตอร์นะครับนี่พอร์ต แคน ของอินเวอร์เตอร์ เป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ ถ้าจะขนานเครื่องก็จะเป็น parallel port ตรงนี้นะครับ ถ้าขนานเครื่อง ตัวนี้เป็น Wi-Fi นะครับ เป็นโมดูล Wi-Fi ที่แถมมานะครับ นี่ตัวนี้นะครับ อยู่ในกล่องนะ แถมมานะครับผม แถมมากับเครื่อง เป็น Wi-Fi เป็นแอปของ LuxPOWER เลยนะครับ เป็นแอปของ LuxPOWER เลย พัดลม boost มาให้สามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เป่า flow อากาศออกด้านนี้ นะครับ flow อากาศออกด้านนี้นะครับ เห็น เห็น คอยไหมคอยทองแดงอยู่นี่นะครับ เรียงเป็นแถวอยู่นู่นเลยนะครับ นี่แน่นมากนะครับ ข้างในเครื่องแน่นมาก เคย เคยมีพี่ๆหลายท่านรีวิวภายในเครื่องให้ดูแล้วนะครับ แน่นมาก ตัวนี้น่าจะ ไอ พี ยี่สิบ นะครับ กันละอองฝน ละออง ละอองน้ำได้นะครับ กันละอองน้ำเข้าเครื่องได้นะครับ อ่า นี่ดู ตัวนี้ ตัวนี้มีพอร์ต gen ด้วยนะครับ พอร์ต gen ช่อง gen นะครับ เข้าให้ได้ได้ด้วยนะครับ ช่อง gen เอ็น โอ เอ็น ซี นะครับ สั่ง gen ได้นะครับ ส่วน อ่า ตัวนี้ เป็น output นะครับ เป็น output ที่เอาไว้เปิดปิด output นะครับ เปิดปิดการจ่าย output ส่วนตัวนี้เป็นเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง ตัวนี้เป็นที่กรองฝุ่นนะครับ ที่กรองฝุ่นนะนี่ ถอดออกได้นะครับ ที่กรองฝุ่นด้านข้าง นะครับ สองด้านนะ กรองฝุ่นได้สองด้านนี่ สองด้านนะครับ ส่วนข้างบนก็จะมีตัวปิดแล้วก็จะเป็นกรองฝุ่นอีกทีนึง จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตัวกรองฝุ่น กรองฝุ่นนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยแอมป์น้ำหนักก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เป็นโมดูลสำเร็จนะครับ ก้อนนี้ตกอยู่เกือบเกือบเกือบสี่หมื่นนะครับ เกือบเกือบสี่หมื่น ตัวนี้ อ่าสองหมื่นไปปลายๆนะครับสองหมื่นไปปลายๆตัวนี้เกือบสี่หมื่นตัวนี้สองหมื่นไปปลายๆนะครับ ก็ การทำงานของเขาเนี่ยเป็นเป็นอินเวอร์เตอร์ชนิด off grid hybrid นะครับ off grid hybrid นี่หรือ ECO Hybrid Inverter นะครับ นี่ชื่อเขาคือ ECO Hybrid Inverter เป็นเป็นอินเวอร์เตอร์ที่ทำงานระหว่างแผงโซลาร์เซลล์ แบตเตอรี่ และก็การไฟฟ้าได้นะครับสามแหล่งจ่ายผสมกันได้ ส่วนถ้าใครไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีแบตเตอรี่ เขาจะมีโหมด เขาจะมีโหมดมาให้นะครับ เป็นโหมด no battery นะครับ เป็นโหมด no battery นะ no battery ใช้โหมด no battery ได้ ไปดูในคลิปที่ผมลงไว้นะครับ ตั้งเป็น no battery ได้ ผสมไฟกับการไฟฟ้ากับแผงโซลาร์เซลล์ในตอนกลางวันได้ พอหมดแสงนะครับ หมดแสงเขาจะเป็นการไฟฟ้าเข้ามาเพียวๆนะครับ การไฟฟ้าเข้ามาเพียวๆ ถ้าตอนกลางวันแดดอ่อนแดดน้อยนะครับ เขาจะ ผสมกันนะครับ ถ้าไฟแดดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอาจากการไฟฟ้ามานะครับ มาผสมเป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ ผสมไฟได้นะก็เนียนๆนะครับ ไอ พี ยี่สิบ ประกันตัว เครื่อง สอง ปีนะครับ จาก LuxPOWER นะครับผม เครื่องก็หนักอยู่นะ พอสมควร เดี๋ยวมาดูเรื่อง เอ็ม พี พี ที นะครับ เอ็ม พี พี ที จะมี สอง string นะครับ พี วี เอ บวก พี วี เอ ลบ พี วี บี บวก พี วี บี ลบนะครับ เข้าอนุกรม string ละ หกถึงเจ็ด แผงได้นะครับ ตัวนี้ ห้า แผงก็ได้นะครับ เริ่มต้นการทำงานของเขาก็จะประมาณ หนึ่งร้อยโวลต์นะครับ หนึ่งร้อยโวลต์เป็นต้นไป นะ มีช่อง gen ให้ด้วยเห็นไหมช่องเจาะ output ต่อ input ของ gen นะครับ เพื่อจะเอามา standby ตอน หน้าฝนนะครับ พื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง start gen auto แล้วก็มาสั่งได้นะครับ มี contact ให้นะครับ มี contact ให้ ส่วนตัวนี้เป็นฟิวเฉยๆนะครับ ฟิวเฉยๆ ก็มารีวิวให้ชมคร่าวๆนะครับ ว่าอินเวอร์เตอร์ไฮบริด รูปร่างเป็นยังไง แบตเตอรี่เป็นยังไง ตัวนี้เป็น off grid นะครับ off grid hybrid นะ ไม่ใช่ on off grid นะครับ เขาแค่มีฟังก์ชัน feed feed in ได้นะครับ feed in ได้ feed in ก็คืออ่าเขาจะไม่มี ซี ที มาให้นะ ตัวนี้ก็คือตั้ง feed in ไฟเหลือ ไฟเหลือจากการชาร์จแบตเท่าไหร่เนี่ย ตัวเนี้ยมันสามารถ ปล่อยนะครับ ปล่อยคืนไปการไฟฟ้าได้นะเขาเรียกว่า feed in แต่ว่ามันไม่มีกันย้อนแถมมาให้นะครับ มันเป็นฟังก์ชันที่เขา มีมาในเครื่องอยู่แล้วนะครับ เป็นฟังก์ชัน feed in เป็น grid นั่นแหละ grid เพื่อจะ ปล่อยออกไปการไฟฟ้าได้นะครับ ปล่อยขายได้พูดง่ายๆ ถ้าถ้าใครขออนุญาตขายไฟนี่ปล่อยขายได้นะครับ ปล่อยขายคืนให้การไฟฟ้าได้นะ แต่ถ้าใครไม่ได้ขออนุญาตขายไฟหรือไม่ได้ขออนุญาตขนาดเนี่ย โหมดนี้จะไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้นะอ่าไม่ได้ใช้ แต่มันเครื่องนี้สามารถทำได้นะครับทำได้ ตั้งค่าผ่านมือถือได้นะครับ ดูแลควบคุมโดยบริษัท แอล วี Topsun นะครับ ตั้งค่าผ่านมือถือได้ มีมีมีโค้ดของ แอล วี ที่เป็นตัวแทนจำหน่าย LuxPOWER นะครับ ตัวเนี้ย ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะเอาเรื่องแบตเตอรี่ก่อน เรื่องแบตเตอรี่ก็ตัวนี้นะครับ warranty มา ห้า ปี จาก แอล วี นะครับ ตั้งค่าเป็น เอส โอ ซี ได้เลยนะครับ เอส โอ ซี ตัวนี้ก็ตั้งเป็น เอส โอ ซี นะ นี่ดูเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับนี่ ตอนนี้จ่ายแบตอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สอง กิโลวัตต์ แบต capacity อยู่ที่ หนึ่งร้อย แอมป์ฮาว ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสอง นะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แบตก้อนนี้เหลืออยู่ครึ่งนึงนะเหลืออยู่ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ห้าสิบ แอมป์มีไฟแสดงผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขีดนะครับ หก ขีดก็ไปแบ่งกันเองนะครับ หารร้อยไปเอง หารร้อยเองนะครับ นี่ เอส โอ ซี เขาประมาณนี้อ่าพัดลม boost แล้ว น่าจะอุ่นๆนะครับ เครื่องอุ่นๆ เขาทำงานขึ้นมาสองตัวนะครับ เสียงพัดลม นี่ทำงานขึ้นมาสองตัว เป็นแบ่งเป็นภาคนะครับ ภาคชาร์จ ภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ จะแบ่งเป็นสองภาคแล้วแต่ความร้อนในเครื่องนะ ถ้าความร้อนในเครื่องสูงเขาจะ boost พร้อมกันสามตัว แล้วก็ไต่ระดับความแรงขึ้น เหมือนเหมือนคล้ายๆพัดลมบ้านเรานั่นแหละ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าเสียงก็จะ boost อ่าได้ยินนะครับ ได้ยินเสียงพัดลม boost นะครับ ถ้าถ้าฝั่งฝั่งชาร์จ ฝั่ง พี วี มาทั้งสอง string จ่าย output ออกด้วยนะครับ มี เอ ซี grid เข้าไปด้วย เวลาเครื่องอุณหภูมิสูงเขาจะ boost พัดลมเองอัตโนมัตินะครับ อันนี้เราไม่ได้ไปตั้งค่าหรือไปยุ่งอะไรมานะ เขาเซตมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับอ่าเสียงพัดลมก็จะประมาณนี้นะครับนี่ พักหน้าจอเองนะครับ พักหน้าจอเอง normal คือจ่ายไฟปกตินะครับ fault คือมีปัญหานะครับ ต้องมาดูที่โค้ดว่าโชว์โค้ดอะไรนะครับ เป็น touch screen นะครับนี่ touch screen ทั้งหมดเลย แตะแตะแค่แตะแตะนะครับ แค่แตะแตะนะอ่า นี่เป็น touch screen ทั้งหมดเลย ก็ถือว่าดีมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ ตัวแทนร้าน เอ็ม ที Solar Cell จังหวัดเลย เบอร์โทรช่างโต้ง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า สอง นะครับ ก็โทรติดต่อมาได้ถ้าถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ ของ แอล วี Inverter LuxPOWER นะครับ ยี่ห้ออื่นก็มี Max Sky ก็มี อ่า Felicity ก็มีนะครับ แล้วแต่ว่าใช้งานระบบแบบไหน ถ้าบ้านที่มีไฟฟ้าเข้าถึงจะแนะนำเป็น ห้า เค LuxPOWER อ่านะครับ ห้า เค LuxPOWER ที่เป็น Off Grid Hybrid สามารถผสมกับไฟการไฟฟ้าได้นะครับ ไฟบ้านเราได้ ลดค่าไฟฟ้าในตอนกลางวัน แล้วก็ในตอนกลางคืนนะครับ ก็ผ่านแบตนี่แหละ แบตจ่าย แบตจ่ายเข้าไป นะครับ สามารถตั้งเวลาการชาร์จได้เหมือนพวก on off grid เลย แต่ว่าตัวอินเวอร์เตอร์เขาเป็น Eco Hybrid ก็เป็น Off Grid Hybrid นั่นแหละนะครับ เป็น Off Grid Hybrid โหลดทั้งหมดนะครับจะผ่านเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าเป็น Off Grid Hybrid จะผ่านเครื่องอินเวอร์เตอร์เท่านั้น ก็คือ อแบตเข้ามา แปลงนะครับอินเวอร์เตอร์แปลงออกมาเป็น เอ ซี output อ่าออกมาเป็น เอ ซี output นี่เห็นไหม เอ ซี output เครื่องแปลง ก็คือถ้าเกินถ้า peak เกินที่เราตั้งค่าก็คือ peak เกินการ ดึงแบตเตอรี่ สมมุติแบตเตอรี่ให้ตั้งอยู่ที่ สี่สิบ แอมป์ให้ดึง สี่สิบ แอมป์ถ้าตัวนี้ใช้โหลดหรือโหลดไฟฟ้าเราเยอะดึงเกิน สี่สิบ แอมป์ที่แบตจ่ายได้ ตัวนี้เขาจะตัดสลับเป็นการไฟฟ้าให้นะครับ แต่ว่าโหลดไม่ควรเกิน ห้าพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ ห้าพัน วัตต์ เป็น off grid นะ ถ้า on grid ก็คือจะไม่สนใจโหลด on grid จะไม่สนใจโหลด on grid จะ feed เข้าอย่างเดียว อินเวอร์เตอร์จ่ายได้ สามพัน วัตต์ มันก็ grid เข้าการไฟฟ้าเต็มที่ได้แค่ สามพัน วัตต์ เราจะเปิดโหลด ห้าพัน วัตต์ เจ็ดพัน วัตต์ แปดพัน วัตต์ มันก็ grid ได้แค่ สามพัน นะครับ แต่ off grid เนี่ยจะทำงานผ่านเครื่องอินเวอร์เตอร์ ก็คือถ้าเรามีโหลดเกิน ห้าพัน วัตต์เนี่ย อันเนี้ยจะไม่ควรใช้นะครับ หรือต้องหันไปขนานเป็น สอง เครื่องให้ได้ถึง หมื่น วัตต์ เพื่อจะแปลงพวก โซล่าแปลงพวกแบตเตอรี่เข้ามาในระบบอินเวอร์เตอร์ แล้วก็แปลงออกมาเป็น เอ ซี output และ จำกัดโหลดนะครับ ไม่เกินที่ ห้าพัน นะ ตามที่ว่าจะต่างกัน ส่วน on off ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง on off ก็การตอนเช้าทำงานเป็นภาค on grid กลางคืนก็ทำงานเป็นภาค on grid โดย ใช้ไฟจากแบตเตอรี่เป็นตัวจ่ายดันขึ้นไปในฝั่ง on grid feed กับการไฟฟ้า ก็คือขนานการไฟฟ้านั่นแหละ on off grid นะครับ แต่ว่าภาค off grid เนี่ยเขาจะทำงานก็ต่อเมื่อการไฟฟ้าดับนะครับ การไฟฟ้าดับปุ๊บเขาจะทำงานในภาค backup ก็คือนำแหล่งจ่ายจากแบตเตอรี่ขึ้นมา feed แทนระบบ นะครับ เราก็ต้องแยก backup load ออกไป เพื่อจะไม่ให้เกินขนาดของอินเวอร์เตอร์ในภาค off grid ฝั่ง backup load นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ ถ้า พี่ๆคนไหนสงสัยก็เบอร์ตรงมาได้นะครับ เบอร์ตรงมาได้อ่าโอเค วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อธิบายพอคร่าวๆแล้วกัน อาจจะ ผมอาจจะ พูดกำกวมหน่อยนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็ก็ add ไลน์เบอร์โทรผมมาได้นะครับ สงสัยตรงไหนก็ถามมาได้นะครับ โอเค วันนี้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ